สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 วันนี้วิชาภาษาไทยกับ Kru Por นะคะ วันนี้นะคะ Kru Por จะมาสอนนักเรียนต่อในเรื่องของภาษาถิ่นนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าเราเรียนภาษาถิ่นอะไรไปแล้วบ้าง ภาษาถิ่นที่เราเรียนไปแล้วมีภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นเหนือเรียนไปแล้ว มีภาษาถิ่นอีสานของเมื่อวานนี้ใช่ไหมถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดู คลิปย้อนหลังในภาษาถิ่น ทั้งภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานนักเรียนอย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ ส่วนวันนี้ภาษาถิ่นที่ Kru Por จะสอนจะเป็นภาษาถิ่นของภาษาถิ่นใต้นะคะ ภาษาถิ่นใต้ อันนี้ภาษาถิ่นใต้ แล้วไหนมาดูกันก่อนซิว่าทำไม Kru Por ถึงเอารูปสองรูปนี้ขึ้นในภาษาถิ่นใต้ รูปนี้รูปแรกนักเรียนดูออกไหมว่าคือรูปอะไร รูปนี้คือรูปของ หนังตะลุงนั่นเองหนังตะลุง หนังตะลุงก็เป็นการแสดงของภาคใต้นะ ส่วนอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเป็นรูปของ การแสดงอีกเหมือนกัน การแสดง นักเรียนดูออกไหมว่าเป็นการแสดงแบบไหน รูปนี้เป็นการแสดง โนราเนาะ การแสดงโนราของภาคใต้นั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างของจังหวัดที่ใช้ภาษาถิ่นใต้กันดีกว่า รูปนี้เป็นรูปของแผนที่ประเทศไทยใช่ไหมแผนที่ประเทศไทยแล้วภาคใต้อยู่ตรงไหนของประเทศไทย นักเรียนรู้ไหมว่าภาคใต้อยู่ตรงไหนของประเทศไทยอยู่สีอะไรใครรู้บ้าง ภาคใต้อยู่สีตรงจุดสี ม่วงนี้นะภาคใต้อยู่ตรงจุดสีม่วงนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีจังหวัดอะไรบ้างที่ใช้ภาษาถิ่นใต้ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจังหวัดในภาคใต้นั่นแหละ ตัวอย่างเช่น จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนี้หลายคนอาจจะจำสับสนกับอีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัด นครราชสีมานะ ถ้าเป็นนครราชสีมาหรือโคราชเนี่ยจะอยู่ภาคอีสานนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าจำสลับกันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีชื่อคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นคนละจังหวัดกันนะคะ ต่อมาจังหวัดภูเก็ต จังหวัดระนอง จังหวัดตรัง แล้วก็จังหวัดสตูลนะคะ จังหวัดสตูล อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของจังหวัดในภาคใต้ที่ใช้ภาษาใต้ ยังมีจังหวัดอื่นๆในภาคใต้อีกหลายจังหวัดนะคะ อันนี้ครูบอกแค่ยกตัวอย่างเฉยๆเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ลักษณะเด่นของภาษาถิ่นใต้เป็นยังไง ภาษาถิ่นใต้เนี่ยเขาจะพูดเร็วแล้วก็พูดห้วนๆ แต่ว่าอักขระตัวรอเรือเนี่ยจะชัดเจนแล้วก็มีการพูดรวบคำในบางคำก็คือพูดให้มันเร็วๆสั้นๆนั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาดูกันที่ความแตกต่างระหว่างภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นใต้กันดีกว่านะคะ ซึ่งภาษาถิ่นใต้เนี่ยคำบางคำเราจะใช้คำเดียวกับภาษาไทยมาตรฐานเลย แต่ว่าเขาจะออกเสียงสั้นลงนะ เขาจะออกเสียงสั้นลงเพราะว่าคนใต้เนี่ยชอบพูดเร็วใช่ไหมเขาก็เลยออกเสียงคำบางคำสั้นลง ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าจระเข้คำว่าจระเข้ภาษาถิ่นใต้ก็พูดว่า เค เค นะพูดเสียงสั้นลง ตัดคำส่วนมากจะตัดด้านหน้าแล้วเหลือคำท้ายไว้นั่นเอง ตัวอย่างต่อมาคำว่าตลาด ตลาด ภาษาถิ่นใต้จะพูดว่า ลาด ลาด อันนี้ Kru Por อาจจะพูดสำเนียงไม่ค่อยเหมือนคนใต้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าให้นักเรียนรู้ไว้ว่าเขาจะตัดคำให้มันสั้นลงนั่นเอง หรือคำว่าถนน คำว่าถนน คำว่าถนนจะเหลือแค่ว่าหนน หนนเนาะอ่ะเขาจะตัดคำด้านหน้า ตัดคำหน้าแล้วก็เหลือคำท้ายไว้นั่นเองนี่ เพื่อให้มันสั้นลง ทีนี้เรามาดูคำศัพท์กันดีกว่า คำศัพท์ในภาษาถิ่นใต้เนาะว่าจะมีคำอะไรบ้างที่เราควรรู้ บางคนก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างเนาะอ่ะตัวอย่างคำว่าพ่อ คำว่าพ่อในภาษาถิ่นใต้ เขาจะใช้ทั้งใช้คำว่าปะ หรือว่าใช้คำว่าพ่อ แต่ว่าจะมีสำเนียงถิ่นใต้ อันนี้ Kru Por ก็อาจจะพูดได้ไม่ชัดเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาษาถิ่นใต้ Kru Por ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เนาะ หรือว่าจะเป็นคำว่าแม่ คำว่าแม่เขาใช้คำว่ามะ มะหรือแม่ แม่ที่อาจจะใส่สำเนียงภาษาถิ่นใต้นั่นแหละ ส่วนคำว่าพี่ชาย พี่ชายเขาใช้คำว่าพี่บ่าว พี่บ่าว ถ้าเป็นน้องสาว น้องสาวจะใช้คำว่านุ้ยน้องสาวใช้คำว่านุ้ย น้องนุ้ย อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นคำว่าลูก ลูก เขาจะใช้คำว่านุย นุย หรือโลก ซึ่งโลกเนี่ยไม่ใช่แบบโลกเหมือนโลกที่เราอยู่อาศัยนะ มันจะคล้ายๆคำว่าลูกนั่นแหละ อาจจะออกเสียงว่าโลก โลก อะไรอย่างเงี้ย มาจากคำว่าลูกนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นสำเนียงของเขา เป็นสำเนียงของเขาก็เลยกลายเป็นคล้ายๆคำว่าโลก แต่ว่าอาจจะมีสำเนียงอะไรที่มันแตกต่างกันนิดนึง ต่อมา ถ้าเป็นคำว่าเจ้านายที่เป็นผู้ชาย เจ้านายที่เป็นผู้ชายเขาจะใช้คำว่านายหัว นายหัว นักเรียนเคยได้ยินไหมคำนี้ Kru Por เคยได้ยินใน คำนี้ Kru Por เคยดูในละครเขาพูดว่านายหัวนักเรียนเคยได้ยินไหม หรือถ้าเป็นเจ้านายผู้หญิงถ้าเป็นเจ้านายผู้หญิงเขาจะพูดว่านายหญิง นายหญิงเนาะ สำเนียงที่ Kru Por พูดอาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะเพราะว่า Kru Por ไม่ค่อยชินกับภาษาถิ่นใต้เท่าไหร่ ถ้าอย่างเช่นคำว่าขนุนบ้างขนุน ขนุนภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่าหนุน ใช้คำว่าหนุนเนาะก็คือตัดคำให้มันสั้นลงนั่นเอง ถ้าเป็นคำว่ามะละกอมะละกอภาษาถิ่นใต้ใช้ว่าลอกอลอกอ มีความ ใกล้เคียง กับภาษาไทยมาตรฐานอยู่เนาะมีคำว่ากอเหมือนกันเนาะแต่ว่าตัดคำให้มันสั้นลง ถ้าคำว่าสับปะรดคำว่าสับปะรดภาษาถิ่นใต้จะใช้คำว่ายานัด ยานัด ยานัด คำว่าฝรั่งคำว่าฝรั่งภาษาถิ่นใต้จะใช้คำว่าชมพู่ ชมพู่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าฟังคนใต้พูด คนใต้พูดอาจจะ งงนิดนึงถ้าเราไป พูดคุยกับคนใต้แล้วเขาบอกว่าอยากได้ชมพู่ที่จริงเขาอาจจะอยากได้ฝรั่งก็ได้นะเพราะฉะนั้นต้องสื่อสารดีๆเนาะ ต่อมาคำว่าพริกคำว่าพริกภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่าดีปลีดีปลี คำว่าตะกร้าตะกร้าเป็นสิ่งของของใช้เนาะเขาใช้คำว่าฉา ฉา คำว่าพูดคำว่าพูดภาษาใต้ใช้คำว่าแหลง แหลงแหลงใต้แหลงใต้ก็คือพูดภาษาใต้นั่นเอง คำว่าดู ดูใช้คำว่าแล แล คำว่าโกหกโกหกใช้คำว่าขี้ฮก ขี้ฮก คำว่าสนุกคำว่าสนุกก็คือตัดคำนั่นเองให้เหลือแค่นุก จากสนุกหรือเป็นนุก เนาะ คำว่ารักคำว่ารักภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่ารัก รัก รักนะก็คือมีหอหีบนำด้วยแล้วก็ออกเสียงรอเรือชัดเจนรักเนาะ ก็คือคำว่ารักนั่นแหละแต่ว่าใส่สำเนียงภาษาถิ่นใต้ไป คำว่าอร่อยอร่อยภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่าร้อย ร้อย ร้อยจังหู้ก็คืออร่อยมากๆนะอาหารอร่อยมากๆร้อยจังหู้ ตลาดตลาดก็คือตัดคำนักเรียนจำได้ไหมตัดคำให้มันสั้นลงเหลือแค่ ลาด ลาดไปลาดก็คือไปตลาดนั่นเองทีนี้ Kru Por มีคลิปวิดีโอของตัวอย่างการพูด ภาษาถิ่นใต้มาให้นักเรียนชม ตัวอย่างการพูดภาษาถิ่นใต้นะนักเรียนลองฟังดูนะว่านักเรียนจะฟังออกหรือเปล่าภาษาถิ่นใต้ เขาค่อนข้างพูดเร็วนะนักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะ
สวัสดีกับท่านคณะกรรมการและกตามผู้มีเกียรติทุกท่าน อาจารย์นักศึกษา จะมาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เจอว่านายนฤต้นที่วงเรียนราคาภาษาไทยคณะครุศาสตร์ หลังคนต้องร้อยว่าร้อยเวลาแนะนำตัวว่าเต้นตัวเองแต่ต้องเล่นจาน จานว่านี่เป็นจริงแต่ว่าเราควรจะต้องเล่นให้มา ถ้ามาเร็วคำว่าเล่นจานนี้ก็ว่าคุณยิ่งไม่จ่ายกันเร็ว คนจ่ายอะไรก็เล่นจานเพราะว่า แต่ว่าปัจจุบันนี้เคว่าก็ไม่ได้ยินกันนะโปรเด็กไม่เล่น คนย่อยก็ไม่ไกลเล่น ถ้าได้ยินคำปนีก็ว่าภาษาโบราณ ถ้าได้ยินคำปนีก็ว่าเป็นภาษานั่งลุงเป็นอดีตก็ภาษาตายแต่ความจริงไม่จ่ายภาษาเหล่านี้ไม่เคยตายไปไหน มันโยกับบ้านกับเรือนเราเนี่ยอยู่แต่มันแต่ว่าพอเม็ดพอเต้าเม็ดเมต้ามันโลล้านไม่เล่น นั่นพอเวลาเล่นกับเมื่อในโยก็มั่งตัวเองมั่งไอ้นั่นก็ไม่ใจปิดแต่ถ้าว่าถ้าเราเล่นภาษาตาย เล่นจ้านเล่นตึนเล่นทรู นั่นตัวของเตจนว่ามั้ง นะจ้านว่าอะไรของเตตัวเป็นภาษาของเต ซึ่งเด็กก็ไม่เคยรู้จักภาษาในโยแกก็เล่นเวลาเล่นตึงเรื่องว่าอาหารการกินนี่ยกตัวอย่างเช่นโลโก้ใจกล้วย คนเตเรก็เล่นว่าโลโก้ใจกล้วยเปรไหวด้วย โลโก้ใจกล้วยก็คือโลโก้แกมันหัวขึ้นข้างครัว คนเตเรก็เล่นว่าใจกล้วยอย่างคือข้างครัวข้างครัวคือใจกล้วย ก็ว่านู่นโหลดเจ้าเต้นตำไรวางนี้ ไม่ใช่ตำไรน้อยอยู่กลางกล้วยหรือวังอยู่กลางกล้วยไม่ใช่ไปหนังกลางกล้วยมันอยู่ในครัวมันทำกับข้าววันนั้น ซึ่งโลโก้ใจกล้วยนี่เปรียบจำนวนอีกอย่างนึงก็ว่า ก้อมแกอยู่เก๋ๆวันนั้นวันไหนเม็ดอัวเม็ดมูเม็ดแกงไรเลยก็ไม่ตีแกงไรนะโลโก้ใจกล้วยมาแกงเลี้ยง ป้ามาติ้งกระจับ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 อันนี้ผมไม่ปอเล่งไม่ปอเรื่องกินเนี่ยเพราะว่าเอ๊ะกะหลักป่าช้ากับมันจะโตเรื่องกินกันใช่ไหม ซึ่งปลาเจียน
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนตัวอย่างของภาษาถิ่นใต้ที่ Kru Por ให้ดูคลิปนักเรียนฟังออกไหมคลิปแรกภาษาถิ่นใต้ เขาพูด นักเรียนฟังออกไหมว่าเขาพูดว่าอะไรฟังออกไหมเขาพูดเร็วใช่ไหมพูดเร็วใช่ไหม ที่เรื่องที่เขาพูดในคลิปแรกเนาะเขาพูดประมาณว่าคนสมัยเนี้ยใช้คำศัพท์แล้วก็ใช้ภาษาถิ่นใต้เนี่ยน้อยลง อย่างคำบางคำก็ไม่ใช้แล้วคำบางคำผู้ใหญ่พูดกับเด็กพูดกับวัยรุ่นก็แปลไม่ออกเด็กวัยรุ่นก็แปลไม่ออกแล้ว อย่างเช่นคำสรรพนามคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวเอง เช่นคำว่าฉานคำว่าฉาน วัยรุ่นคนใต้ก็ไม่ค่อยใช้แล้ว จะใช้คำว่าเขาใช้คำว่าตัวเองแทน ใช้เป็นภาษาวัยรุ่นที่คนส่วนใหญ่ใช้ แต่ว่าภาษาถิ่นใต้เนี่ยก็คือไม่ใช้แล้วนั่นเอง ภาษาถิ่นใต้ไม่พูดแล้ว ไปพูดคำภาษากลางบ้างนั่นเอง ก็คือ เขาอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์เนาะช่วยกันอนุรักษ์ภาษาถิ่นใต้ เพราะว่าภาษาถิ่นใต้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างเลย วัฒนธรรมเกี่ยวกับภาคใต้หลาย ๆ อย่าง ถ้าเกิดเราไม่อนุรักษ์ไว้มันก็อาจจะสูญหายไปได้นะคะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งจะเป็นเพลงเป็นเพลงภาษาถิ่นใต้นักเรียนลองฟังดูนะ เพลงที่ Kru Por ให้ฟังเนี่ยเขาร้องไม่ค่อยเร็วใช่ไหมร้องไม่ค่อยเร็วแล้วนักเรียนฟังออกไหมว่ามีคำศัพท์ภาษาถิ่นใต้คำไหนบ้างฟังออกไหม อย่างเช่นมีคำว่าพี่บ่าวใช่ไหมพี่บ่าวมีคำว่าแล แลหน้าแลก็คือมองหน้ามองนั่นเองมีคำไหนอีกบ้างไหมที่นักเรียนได้ยิน Kru Por ว่าเพลงนี้นักเรียนหลายคนน่าจะฟังออกนะว่าเขาร้องไม่เร็วแล้วก็มีคำพูดที่เขาร้องคำศัพท์ที่เขาร้องก็จะคล้ายๆภาษาไทยมาตรฐานเลยใช่ไหมแต่ว่าเขาจะใส่สำเนียงของภาษาถิ่นใต้ลงไปใช่ไหม แล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงเลยนะคะที่เป็นเพลงภาษาถิ่นใต้ถ้าเกิดนักเรียนว่างๆนักเรียนลองไปดูคลิปจาก YouTube ได้เลยมีหลายเพลงเลยเนาะ สำหรับ วันนี้การเรียนภาษาถิ่นใต้ของเราก็จบลงไปแล้ว เดี๋ยว Kru Por จะแนบลิงก์ คลิปที่ Kru Por เปิดให้ดู ในด้านล่างนี้เนาะเดี๋ยว Kru Por จะแนบลิงก์ไว้ถ้าเกิดใครอยากไปฟังต่อนักเรียนก็ไปฟังคลิปจากลิงก์ที่ Kru Por แนบไว้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสรุปภาษาถิ่นกันเนาะพรุ่งนี้เราสรุปภาษาถิ่นกันโอเคแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะป.6 ป.6 อย่าลืมเข้าซูมพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เรามาสรุปภาษาถิ่นกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ